สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้กับพ่อกันอีกคือเก่าเลยพี่น้อง ออกไม้ว่าจิไปหาเลาะยิงปลาคือเก่าครับ มาสองคนพี่น้องมื้อนี้ กับช่างสันครับ
ครับผม
<laughs> มื้อนี้ลอยมาสองครับ มาสองคนพี่น้อง พอดีมี FC เขาเจ้าโทรมาว่าไอ้ อยู่ไอ้ กิ่งเมืองย่างพี่น้องกำลังเดินทางอยู่ครับตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วครับ มื้อนี้มาไกลเติบด้วยพี่น้องเอ้ย บ่ใครได้ ไปแบบนี้ปานใดดอก เดี๋ยวไปฮอดหม่องจะจังสิไทยเบิ่งอีก ตอนนี้ขอเวลาขับรถก็เด้อพี่น้อง บ่แม่นพ่อใหญ่อมขับหรอกครับ <laughs> ช่างสันครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หมายเลยครับ ไปครับพี่น้องมาฮอดหม่องแล้วครับ บ้าน FC อยู่ไสก่อน กิ่งเมืองย่างเลยเนาะ
อยู่กระเบื้องตำบลกระเบื้อง
อยู่เมืองย่างพี่น้องมื้อนี้มาฮอดเมืองย่างครับจากประเทศเมืองย่างก็บ่ไกลปานใดดอก มาฮอดหม่องแล้วครับ นี่แหละครับ
สวัสดีครับ
นี่ FC สองท่านครับพี่น้อง อันนี้เคยไปปีกายแล้วก็ไปหาอยู่นี่
ขาประจำ
พามาฮอดหม่องแล้วครับนี่มันเป็นน้ำอิหยังสะเทียดคือกันแม่นบ่
อ่า
เป็นแม่น้ำสะเทียดคือกันพี่น้อง
มันเป็นแช่เข้ามา แช่วนเลยวงกลมเลย
นี่แหละเดี๋ยวสิลุยอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งฮะเป็นหยัง
ปลาเห็นบ่
ปลา
เมื่อกี้มันเป็นอยู่สองตัวใหญ่ๆเลย
เออ ให้เล่านั่งนี่ก็ได้
มาทั้งไก่ทั้งไก่มันจะเป็นยังไงพี่น้อง มาทั้งไก่ทั้งเกา <laughs> เดี๋ยวหมานบ่หมานจัง ติดตามเบิ่งครับ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวพอกันอยู่หมายเลยช่างสันกำลังเตรียมพร้อมใส่ยางอีกที
ครับผม ชักสั่นมากครับไม่เจอหมายเลยต้องเปลี่ยนยางครับผม
โอ้โอ้งานเขาเลยติ
<laughs> ต้อง เปลี่ยนงานครับต้องเปลี่ยน
ใครอยู่พกมาหลายอันอยู่ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หมายเลยครับ มาพี่น้องมา เข้าไม้แล้วครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันสิมีตัววะ FC ก็อยู่แถวๆนี้แหละ เป็นโคตรหน่อยๆ เขาเอิ่นว่างวนคือจังไดบุญพี่น้องเอ้ยมันเป็นหลงเขามา ต่อจากสะเทียดคือเขาแล้วครับ เสียงคุยกันอยู่พุ่น เดี๋ยวมันลุ้นเบิ่งกันสิหมานหรือบ่หมานช่างสันก็อยู่ทั้ง ในอยู่พี่น้อง ติดตามมันครับ น้ำตื้นๆเด้นี่ แต่ว่าก็ล่มแน่ แดดแน่บดแน่ ไปแต่มีป่าอยู่พี่น้องแต่ว่ามันติด คือว่าติดตามมันครับ ดึกแล้วพี่น้องเอ้ยงานไว้งานไว้ อย่าจะสูมันอย่าสูมัน
ไปตรงไหนได้ไปตรงไหนได้
นี่แหละนี่แหละมาได้บ่ปลายานี่มันบ่หกปกติ
ไปอย่า
ไม่มันบ่ทะลุซ้ำแล้ววะนั่น
นี่ เดี๋ยว
ระวังจะหลุดระวังจะหลุด ตัวเลี้ยงๆน่ะ
บ่ทะลุได้น่ะ
เดี๋ยวช่างสันมัด ซ้ำพี่น้อง
ต้นข้ออยู่
กำลังมา
ปืนบ่ทะลุไง
บ่ทะลุแล้ว
ยางมันหย่อนเนาะ
ยางมันย่อนเอา นั่นละละยางมายางมาไปหัน
ไป
นู่นนู่นนู่น พูด
ตรงไหนไป
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวดินอยู่นั่น นั่นมันคืนแล้วเด้อไปเลยแล้วแล้ว ซ้ำพี่น้องซ้ำ งานนี้มันต้องซ้ำ
อันนี้แผนกซ้ำเด้
เอายิงแล้วเอาขึ้นทั้งนั้นเลย
ยิงหัวมันเด้
เอารถ
ยิงเลยยิงไหนก็ยิงเลย
เอาดึงขึ้นไปเลย ปืนมันบ่ทะลุได้แม่เห็นบ่
โอ้ยเกือบไม่ทะลุเด้
ยางมันยานเนาะโอ้ยตัวนี้แหละ ตัวนี้รถตัวนี้ละตัวนี้ละ
โอ้มันหลายตัวตาม
มันสีนี่ไหม
มันก็สีเดียวกันนั่นแหละ
ไม่ดีตัวนี้จำได้จำได้
โอ้ยเขาเองยังนาเว้ย
ตัวนี้แหละหมายไว้แล้วตัวนี้แหละ
เอาถอดลูกดอก
จำได้แล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถอดลูกดอกทั้งหมด
อีเด็กเขาออกเลย
หมดเสียงเลย
เต็มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ยทายบ่ท่านกำลัง ไป ฟันอุ้มไม้ขึ้นมาอยู่ครับนี่
เพิ่นยิงขมับเลยตัวนี้ ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว อย่าเพิ่งเชือก
ทางอุ้มขึ้นมาพอดีไหมพี่น้องเอ้ย
มันมาทางนู่นน่ะทางบนนู่นไหม เห็นแต่ดึบดึบดึบมา
มันออกไปจากนี่นี่
หัวมันมาจากทางบนนู่นน่ะ
โอ้ลงมาแต่พุ่น
ปลาบ่ได้มาจากใต้เลย
ชะโดประมาณ4 โล คือเยอะกว่านั้น ปะได้จะโชว์อยู่นี่
เดี๋ยว เอาลูกดอกออกท่านได้
ปลดลูกอยู่พี่น้องเอ้ย คนสำแลนว่าจะพูดพี่น้องเอ้ย บ่น้อยแล้ว โอ้
ไม่ค่อยเลย
ประมาณ
ประมาณ3 กิโล5
3 โลกว่าหรือ4 โลพูดละ
เกือบที่ป่ะ
ประมาณ4นี่ละ
เงาเงา
อ๋อ
คนซ้ำซ้ำคักซ้ำเนี่ยเต็มกระหมองเลย
<laughs> ไปพี่น้อง
เอาเต็มแล้วพี่น้อง
แต้มแรกแหกมันแล้ว
เดี๋ยวมาติดตามกันไหม
เดี๋ยวมารอลุ้นมืออีกพี่น้อง ปลามันกลับไปกลับมาอยู่ครับนี่ ไอ้ น้ำมันตื้นมองนี่
ฟังนู่นดิ
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันมาอยู่ใต้พื้นเนาะมันถูกว่าถูกไอ้ยิงไปก่อนดิ
มัน
ไปอีก
โย
โดดเต็มๆเลยแล้วมันโดดอยู่เมื่อกี้นี่ไหม
อยู่ใต้ถนนหั่น
ได้
<laughs> รอบสองแล้วพี่น้อง
รอบสองแล้วพี่น้องเว้ย
<laughs> บริษัทจักเสีย
สายมันวิ่งอยู่หั่น
เดี๋ยวซ้ำอีกแล้วเดี๋ยวซ้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละต้นนานั่นแหละวางปืนกันก็ได้ มันยิงบ่ได้แล้วมันอยู่ใต้ถนน
อู้ไทยบ่ได้เดี๋ยว
นาที่ถนนคิดว่านะ
โอ้บริษัทจักเสียพี่น้องเอ้ยมีแต่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ฮะเห็นตัวไหม
คุณเห็นบ่ เออนั่นแหละต้นนา
หาตูก่อน
เสียสายมันน่ะ
ที่เดิมที่เดิม
อยู่ใต้ๆเห็นไหม มันบ่ขึ้นน้ำไหม
บ่
เออมันอยู่ใต้ถนนนั่นแหละเออนั่นแหละ
ว่ามันของสิ
อยู่ใต้นั่นนั่นนั่น
โอ้ยบังเนาะ
นั่นแหละอยู่ในสายนั่นแหละไม่ไปไหนหรอก
ไม่แน่ใจวะ ไม่แน่ใจวะ
เอาละแต่เห็นก็ยิงรถ ยิงได้บ่มีคนถือเสือกให้
ดึงด้วยดึงด้วยหน่อยด้วย
เอา
ดึงอีกดึงอีก ดึงอีก
<laughs> ขึ้นโคกได้บ่
โอ้บ่หน่อยเนี่ย
ยิงกรอกปากเลย
โอ้
โอ้
ท้ายกันจะบ่ถือมองมาเลย
บ่หน่อยกว่า
แม่นไหม
ซับกันแม่มนี่ยิงกอกข้างมึงเลยทีนี่
<laughs> ตัวที่สองแล้ว
ของแท้พี่น้องเอ้ยหน่วยจู่โจมทางเรียบ ไม่ได้ยิงเองแค่ตัวหรอก
<laughs> นี่แหละโอเคแล้วโอเคแล้ว
ยังบ่หน่อยด้วยเนี่ย
เอ้ยครับ
<laughs>
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอ้ย หน่วยจู่โจมทางเรียบครับ
มันอยู่ฝั่งนู้น
ตัวที่สองแล้ว พันแหลมดึกสอง ตัวเลย
ก็ค่อยแม่นนะยิงฝาเนาะ
เนาะไม่ค่อยแม่นเนาะ
ไต่ข้างเลย
ใครว่าเฮ้ย ใครว่าเฮ้ยผมอยากจะถามว่ะ
หลายก็ไปยิงขำเนี่ยเลย มันหน่อยด้วยน่ะ พูดอ่ะ ถ้าเรามันหน่อยวะ
ชะโดตัวที่สองแล้วพี่น้อง
นึกว่าถ้าไปช่อนเนาะเห็นแต่รวยรวยมากนะ
โจมทางเรียบ
<laughs> เต็มสองแล้วพี่น้อง
สองครับ
บ้านนี้ยิ่งเสียมีแต่ เป็นหน่วยจู่โจม <laughs> หน่วยซ้ำพี่น้องแผนกซ้ำครับดิ
แผนกครับ
เต็มสองแล้ว ชะโดล้วนๆ ไป ปลาช่อนปลาช่อน สองตัวเด้มันสองตัวเด้ เอา มัน จะยิงช่อนสองจะยิงยังไง ตัวหนึ่งวิ่งไปดุนเลย นุ่นแหละ หมอปลามันอยู่ในจอกนี่แหละ
ให้มันแวะมาหาผมได้ไง
<laughs> ถ้ามันโดนสองแล้วมันได้เฮ่แล้วนี่
ยิงปลาทูเนาะ
<laughs>
เอาจนได้เหรอ
เอ้ามันถูกเอ้าถือสองจริงๆ ถือสองจริง เอาจริงๆ เอามันเป็นไปได้ยังไงนี่ โดนสองเลยแหละ
ลงแม่ลงแม่
<laughs> ช่างสันช่างสันมา มา
ตาก่อนเร็ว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 
มันไม่หลุดหรอก
ลุกมีลุกแต่ลงเอาดีกว่ามันชั่วกว่า
เลยตัวโดนสองตัวเอา
โอ้ยยิงปลาทูเนาะ
มาตรงนี้จะไปทำไมทางนั้น ขึ้นมา
ลงมาเอาปลาก่อนรถ
<laughs> โดนสองเลย
เคยมีไหม
เคยมีไหมเนี่ย
เคยมีไหมอย่างเงี้ย
โอ้เหลือเสียเลยพี่น้องเลย
เอาทีนี้คนซ้ำจะซ้ำได้สองไหม
มันก็ได้แล้วมันอยู่ฝั่งพี่
ถือสองตัวครับพี่น้อง
มันอยู่ฝั่งพี่พี่พี่
ปลาอยู่ตรงนี้
ลงไปได้ไงงั้น
เนี่ยมันโดนสองได้เฉพาะตัวหนึ่งมันดิ้นไปตรงนู้นไหม
ผมก็ว่ามันวิ่งไปหนุน
เออมันเอา ตัว
ปลามันเข้าคู่จริงๆว่ะ
ตัวที่แรกนี่มันไม่ได้ดิ้นเลยเด้ แต่ตัวนั้นมันดิ้นอ่ะ
โอ้ยมันอยู่คนละฝั่ง
มันอยู่
นี่มันอยู่ฝั่งนี้ก็บอกว่าฝั่งนี้เนาะ
ปลาเข้าคู่เนี่ยน่ะ
ยังว่าปลามันเข้า
ปลาเกี่ยวกันเนี่ยน่ะ
เห็นตัวเดียวเนี่ย
มาจนเหนื่อยไม่ได้ซ้ำ
เห็นตัวเดียวพี่น้องเอ้ยยิ่งไปถือสองครับ
โอ้ปลาทูอย่าเพิ่งดึงว่าตาสักทีมันนั่น
เดี๋ยวมันจะขาด
นู่นลูกสองไอ้ตัวที่สองน่ะ ลูกดอกมันฆ่าอยู่ตัวที่สองน่ะ
ค่อยๆโอ้ยมันบอลอดมาหาผมดอกกัน
<laughs>
มันไม่รอดแล้ว
โอ้โดนสองเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้เขาเคยยิงแต่ปลาทูครับอันนี้ยิงปลาทูในของครับ
โดนสอง แปลกขนาดล่องปลายมันจะหลุด ยกขึ้น
ดอกทะลุบ่นะ
รู้อยู่ครับ มีทะลุมีทะลุ
เราจะหลุดจะหลุดจับปลายจับทั้งปลายเออ
ปลามันอยู่เทิร์นกันน่ะ
ดูตัวนี้ดูดิ อย่า <laughs> มันแปลกขนาดมันโดนสองเลยพี่น้องเออ
ปลาทูครับปลาทู
สายมาย้อนสายมา
หย่อนไปแล้วเอาขึ้นเลย
เกือบจะรุดเนี่ยเมื่อกี้ไปจับตูดลูกดอกไปได้ดิ
เอาจนได้พี่น้องเอ้ยมันขึ้นหลายที่แล้วไป
อันก็ได้ยิงกับเขาจักเสียยิงมาเฮ็ดสองเลยเนาะ โอ้แจ๋วแจ๋ว
ได้ยิงทีเดียวสองตัวเลยพี่น้องเอ้ยยิงทีเดียววันนี้โอ้ไปลงครับ
สองเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งกันพุ่นเลย เดี๋ยวขออนุญาตขนของลงกัน
บ่ไหวแล้วร้อน
ร้อน ไปพี่น้อง
สองตัว
เดี๋ยววางของก่อน
ครั้งเดียว
โอ้ยมันไปโดนยังไงสองตัวนี่ไหม มันแปลกขนาดเด้
ส่วนกันนี่
เพี้ยตัวยิงพี่น้องนี่
นัดเดียว
ยิงได้นี่แหละ มันไปโดนตัวนี้ได้ยังไง
นัดเดียวสองตัว
โอ้ มีแต่โล่ขึ้นเนี่ยเนาะ
โลกกลัวครับโลกกลัว
นี่ครับลงเอาเมื่อกี้นี่ว้าว่าสิดึงขึ้นเนาะมันดึงมามัน ไปเห็นตัวนั้นอีก
ผมเห็นตัวนั้นมันวิ่งออก
ตัวนั้นเราไปพันดินพวดๆอยู่
หน่อยนี่
โอ้บ่เคยจักเทียดอกพี่น้องเอ้ยเบียนี่ ยิ่งปลานิ่นแมนอยู่ถือทีละสองทีละสาม
ขันมาตั้งแต่นุ่นโอ้ ดัง
เฮ้ยล่ะปลาโดหุ่นปลาโดพี่น้องเอ้ยปลดมา เฮ้ยแม่ เดี๋ยวสั่งเลยพี่น้องตัวนี้ จักสีเท่าไรล่ะเด้อ จักกิโลเดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งดอกครับช่างสันมาไป
อยู่ฟังเอิ้นแม่
กำลังมา รอแป๊บพี่น้อง เดี๋ยวสั่งให้เบิ่งครับ
ตอนนี้มันนั่นโพดว่ะ
ไปพี่น้องช่างสันมาแล้วครับนี่ มือซ้ำครับสิมาสั่งปลาแล้วครับนี่
แผนก
ปลาโดสองตัวปลาคอสองตัว <laughs> ฟุกคักพี่น้องเอ้ยยิ่งจะได้ไปถึงสอง โอ้เอาสั่งทีละตัว
เอาเบิ่งปลาคอตัวหน่อยก่อนครับว่าน้ำหนักสิประมาณใดเนาะแต่ว่าตามสายตาน่าจะประมาณกิโลนึงเพิ่นน่ะ
ที่เห็น
เอาให้เบิ่งครับนี่
โลแก่ๆพี่น้อง
นั่น
โลพอดีละ
บ้า
เอาตัวนั้นบัด
เอาเบิ่งตัวนี้
จักว่าโดนสองได้ยังไงวะฟุกคักพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ผมกะกะว่าประมาณกิโลครึ่ง
คุ้มค่ามาไกลอยู่ แมน
บ้า
กิโลครึ่งพี่น้องเอาปลาโดบัดชะโด
ปลาโดเด้ตัวนี้เด้3 กิโลได้บ่นี่คิดว่า3เด้เนาะ
น่าจะได้
เอ๊ะ เอาเห็นกล่องบ่
โอ้
หลัน
หางมันวิดไหม
วิดเลย
3 กิโล
3 กิโล
3 กิโลขีดหนึ่ง
โอ้เข้าทา เดี๋ยวมาชมตัวใหญ่สุดครับพี่น้อง
คุ้มค่าแล้ว
สกอร์คุ้มค่า เดี๋ยวจะให้ชมหน้าตาคนยิงเด้อกับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้จักกิโลกว่า
3 ครึ่งคือ4บ่3 4 ขีด
3 กิโล4
อ่ะตามนั้นแหละพี่น้องสรุปแล้ว ตัวนี้3 กิโลขีดตัวนี้3 กิโลขีดหนึ่ง
อีเต็ม
ตัวนั้นโลหะปลาคอตัวนั้นโลหนึ่งเต็มๆพี่น้อง <laughs> ฟุกคักตึกสองเอาไปใส่ละ
ปลาทู
เอาของ
อ๋อเดี๋ยวผู้นึงไปเอาของอยู่พี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บครับ เอาครับพี่น้อง กะหมานอยู่ครับ สมมาไกลอยู่ ได้สี่แต้มละมื้อนี้ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ มาสี่คนครับ มาพ้อไอ้ FC อยู่พี้ละ บ่พ้อดอก เขาเจ้าโทรนัดกัน นี่แหละตัวปลา
ให้ชมเลยครับนี่
เดี๋ยวมื้อหลังสิมาใหม่ครับ
เอาให้เบิ่งโดนบ่ได้ครับ มันปวดหลังอะ มันหนัก
มันหนัก ไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพ้อไหม
อันนี้มันทีมงานเลาะยิ่งขามเด้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปพี่น้อง